ร้านเกี๊ยวซ่ามิชลินที่เมียงดงโซล อร่อยจริงเหรอ ได้มิชลินมายังไงนะ ใครอยากไปลองพิมพ์ค้นหาคำว่า Myeongdong Kyoja Main Store ใน Google Map หรือดูลิงก์ location ใต้คลิปนี้ครับ เดินทางง่ายออกสถานีรถไฟฟ้าทางออกที่ 8 เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเมียงดง 10 เดินตรงไป 250 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ แนะนำไปก่อน 11 โมง คนจะไม่เยอะ เมนูมี 4 รายการ เกี๊ยวนึ่งหมู ราคา 11,000 วอน เมนูนี้คือเมนูมิชลินครับ ส่วนหมี่เย็นและจางกุกซู หรือก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวหมูสับ ราคา 10,000 วอน อีกรายการตอนผมไปไม่มีขายนะครับ
ขณะนี้เรามาถึงร้านมิชลินชื่อดังแล้วนะครับ ที่ขายแต่เกี๊ยวซ่าในหลากหลายรูปแบบ เราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง
สำหรับรสชาติ โอ้โห ผมว่าบ้านๆ ไม่โดดเด่นเลย เสียเวลาอย่างมากในการต่อแถว หากใครมีร้านอื่นแนะนำไปร้านอื่นดีกว่าครับ แต่เมนูหมี่เย็นที่นี่อร่อยสดชื่นมากครับ และจางกุกซูหรือก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวหมูสับ ซุปโอเคครับ ใช้ได้ ใครไม่เชื่อ ลองไปชิมกันครับ